คุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของภาษาสำคัญที่ขับเคลื่อนเว็บยุคใหม่ นั่นคือ HTML5 ครับ ถ้าเปรียบเว็บเป็นโลกใบใหญ่ HTML5 ก็คือขุมพลังที่ทำให้โลกใบนี้มีชีวิตชีวา มีลูกเล่น และสามารถทำอะไรได้มากมายเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ครับ เราจะมาดูกันว่า HTML5 มีที่มาที่ไปอย่างไร และสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับโลกออนไลน์ของเราบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปสำรวจเรื่องราวของ HTML5 กันเลยครับ จุดกำเนิดและความจำเป็นของการเปลี่ยนแปลง ก่อนที่เราจะไปถึง HTML5 เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจถึงช่วงก่อนหน้านั้นครับ ตั้งแต่ปี 1999 ที่ HTML 4.01 ได้ถือกำเนิดขึ้น ภาษา HTML ก็ดูเหมือนจะหยุดนิ่งไปพักใหญ่ ความพยายามที่จะเปลี่ยนไปใช้ XHTML ซึ่งมีความเข้มงวดตามกฎของ XML ก็ไม่ได้เป็นที่นิยมมากนัก เพราะมันทำให้การพัฒนาเว็บซับซ้อนขึ้น โดยที่นักพัฒนาหลายคนมองว่าไม่จำเป็นครับ ในขณะที่ HTML หยุดนิ่งอยู่กับที่ โลกอินเทอร์เน็ตกลับพัฒนาไปอย่างรวดเร็วครับ ผู้คนต้องการเว็บไซต์ที่มีลูกเล่นมากขึ้น ต้องการดูวิดีโอ เล่นเกม โต้ตอบกับแอปพลิเคชันบนเว็บโดยตรง และในยุคนั้นเว็บเบราว์เซอร์ยังต้องพึ่งพาปลั๊กอินภายนอกอย่าง Flash สำหรับการแสดงผลวิดีโอ แอนิเมชัน และเกม ซึ่งสร้างปัญหามากมาย เช่นเรื่องความปลอดภัย การรองรับบนอุปกรณ์ต่างๆ โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือ ที่เริ่มเข้ามามีบทบาทอย่างมากในยุคนั้นครับ ท่ามกลางสถานการณ์นี้ ทิมเบอร์เนจลี ผู้สร้าง World Wide Web และ HTML ดั้งเดิม ก็ได้แสดงความกังวลว่าแนวทางการพัฒนาเว็บกำลังเดินไปผิดทาง เนื่องจากมีการพึ่งพาปลั๊กอิน และเทคโนโลยีที่เป็นกรรมสิทธิ์มากเกินไป ซึ่งขัดกับหลักการพื้นฐานของเว็บที่เป็นแพลตฟอร์มเปิดครับ การรวมพลังของ WHATWG และ W3C เมื่อมาตรฐาน HTML ที่มีอยู่ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของยุคสมัยได้ กลุ่มนักพัฒนาจากบริษัทเบราว์เซอร์อย่าง Mozilla Apple และ Opera ได้รวมตัวกันก่อตั้งกลุ่มที่ชื่อว่า WHATWG ขึ้นในปี 2004 ครับ เป้าหมายของพวกเขาคือการพัฒนา HTML ให้กลับมามีความทันสมัยอีกครั้ง โดยเน้นไปที่การทำงานจริงในชีวิตประจำวัน หรือ Living Standard และให้ความสำคัญกับความเข้ากันได้ย้อนหลัง เพื่อให้เว็บไซต์เก่าๆ ยังคงใช้งานได้ครับ ในตอนแรก W3C ซึ่งเป็นองค์กรหลักที่ดูแลมาตรฐานเว็บ ก็ยังคงมุ่งเน้นไปที่ XHTML แต่เมื่อเห็นว่า WHATWG กำลังขับเคลื่อนการพัฒนา HTML ไปในทิศทางที่ถูกต้อง และตอบโจทย์อนาคตได้ดีกว่า ในที่สุด W3C ก็ตัดสินใจเข้าร่วมกับ WHATWG ในปี 2007 และเริ่มทำงานร่วมกันเพื่อพัฒนา HTML เวอร์ชันใหม่ ซึ่งก็คือ HTML5 นั่นเองครับ การเปิดตัวและคุณสมบัติหลักของ HTML5 ยุคใหม่ของเว็บ การพัฒนา HTML5 ใช้เวลาหลายปี และได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะคำแนะนำของ W3C ในเดือนตุลาคม 2014 ครับ HTML5 ไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ แต่มันคือการปฏิวัติครั้งใหญ่ที่ทำให้เว็บกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงพลัง และยืดหยุ่นอย่างไม่เคยมีมาก่อนครับ ลองมาดูคุณสมบัติเด่นๆ ที่ทำให้ HTML5 โดดเด่นและเป็นที่นิยมอย่างมหาศาลกันครับ 1. การรองรับมัลติมีเดียโดยตรง คือ Native Multimedia Support นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ Flash เริ่มหมดบทบาทไปครับ HTML5 ได้แนะนำแท็กวิดีโอและ Audio ซึ่งช่วยให้นักพัฒนาสามารถฝังไฟล์วิดีโอและเสียงลงในเว็บเพจได้โดยตรง โดยไม่ต้องพึ่งพาปลั๊กอินภายนอก ทำให้การดูวิดีโอและฟังเพลงบนเว็บสะดวกสบาย และเข้าถึงได้จากทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟนครับ 2. เว็บแอปพลิเคชันแบบออฟไลน์ หรือ Offline Web Application ทำให้เว็บแอปพลิเคชันสามารถทำงานได้แม้ในขณะที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต ด้วยคุณสมบัติอย่าง Web Storage ซึ่งรวมทั้ง Local Storage และ Session Storage สำหรับจัดเก็บข้อมูลขนาดเล็กในเบราว์เซอร์ และ Application Cache สำหรับเก็บไฟล์ต่างๆ ของเว็บแอปพลิเคชันทำให้ผู้ใช้สามารถเข้าถึงข้อมูล และใช้งานบางฟังก์ชันได้แม้จะออฟไลน์ครับ 3. ตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ หรือ Geolocation เป็น API ที่ช่วยให้เว็บแอปพลิเคชันสามารถเข้าถึงข้อมูลตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของผู้ใช้ได้ โดยต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ใช้ก่อนครับทำให้สามารถสร้างแอปพลิเคชันที่ระบุตำแหน่ง หรือบริการที่อิงตามพื้นที่ได้ เช่นแผนที่ หรือการค้นหาร้านค้าใกล้เคียงครับ 4. Web Workers คุณสมบัตินี้ช่วยให้ JavaScript สามารถทำงานในพื้นหลังได้ โดยไม่บล็อกการทำงานของหน้าเว็บเพจหลัก ทำให้เว็บไซต์ยังคงตอบสนองได้ดี แม้จะมีกระบวนการประมวลผลที่ซับซ้อนเกิดขึ้นครับ HTML5 และผลกระทบต่อโลกเว็บ การมาของ HTML5 ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหลายด้านครับ 1. การเลิกใช้ Flash การที่ HTML5 สามารถรองรับวิดีโอและแอนิเมชันได้โดยตรงทำให้ความจำเป็นในการใช้ Flash ลดลงอย่างมาก จนในที่สุด Adobe ก็ประกาศหยุดการสนับสนุน Flash Player ไปในปลายปี 2020 ครับ 2. เว็บที่รองรับอุปกรณ์เคลื่อนที่ หรือ Responsive Web Design HTML5 ร่วมกับ CSS3 ทำให้การสร้างเว็บไซต์ที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผล ให้เหมาะสมกับขนาดหน้าจอและอุปกรณ์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นมากครับ นี่คือหัวใจสำคัญของการเข้าถึงเว็บผ่านสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตในปัจจุบันครับ 3. การพัฒนาเกมบนเว็บ Canvas และ WebGL ซึ่งสามารถทำงานร่วมกับ HTML5 ทำให้การพัฒนาเกมที่มีกราฟิกซับซ้อนบนเว็บเบราว์เซอร์เป็นไปได้จริงครับ 4. แอปพลิเคชันเว็บที่ทรงพลัง HTML5 ทำให้เว็บเบราว์เซอร์ไม่ได้เป็นแค่ที่สำหรับแสดงข้อมูลอีกต่อไป แต่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการสร้างแอปพลิเคชัน ที่มีฟังก์ชันการทำงานเทียบเท่ากับแอปพลิเคชันบนเดสก์ท็อปครับ อนาคตของ HTML Living Standard หลังจาก HTML5 ถูกประกาศเป็นมาตรฐานในปี 2014 การพัฒนา HTML ก็ไม่ได้หยุดนิ่งครับ ปัจจุบัน W3C และ WHATWG ได้ทำงานร่วมกันในแนวคิดที่เรียกว่า Living Standard หรือมาตรฐานที่ยังมีชีวิต นั่นหมายความว่า HTML จะไม่มีเวอร์ชันใหญ่ ๆ อย่าง HTML6 หรือ HTML7 อีกต่อไป แต่จะมีการเพิ่มคุณสมบัติใหม่ ๆ ปรับปรุง และแก้ไขข้อผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาครับ สิ่งนี้ทำให้ HTML สามารถปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยี และความต้องการใหม่ ๆ ได้อย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกเว็บครับทำให้มั่นใจได้ว่า HTML จะยังคงเป็นรากฐานที่แข็งแกร่ง และทันสมัยสำหรับเว็บในอนาคตครับ บทสรุป หัวใจของเว็บยุคใหม่ และนี่คือเรื่องราวของ HTML5 ครับ จากความจำเป็นในการพัฒนาเว็บให้ก้าวข้ามข้อจำกัดของยุคเก่า สู่ภาษาที่ปฏิวัติการสร้างสรรค์เว็บเพจ และเว็บแอปพลิเคชัน ให้มีชีวิตชีวาและทรงพลังยิ่งขึ้น HTML5 ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของโลกออนไลน์ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ทำให้การเข้าถึงข้อมูล ความบันเทิง และการบริการต่างๆ เป็นเรื่องที่ง่าย และสะดวกสบายยิ่งกว่าเดิมครับ HTML5 ไม่ใช่แค่ชุดของแท็กและ Attribute ใหม่ๆ แต่มันคือการประกาศว่าเว็บคือแพลตฟอร์ม ที่สามารถทำอะไรได้มากมาย และมันยังคงพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อรองรับอนาคตที่กำลังจะมาถึงครับ หวังว่าเรื่องราวของ HTML5 ในวันนี้ จะทำให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจถึงความสำคัญและบทบาทของภาษานี้มากขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดี